ผ่านมาแป๊บๆนะครับมาถึง Huawei Band เก้า เรียบร้อยแล้วนะครับนี่คือนาฬิกา Smart Band นะครับที่บอกได้เลยว่าเอาใจสำหรับคนสายรักสุขภาพของจริงนะครับบางคนเนี่ยซื้อนาฬิกา Smart Watch มาฟังก์ชันล้นหลามมากไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับเต็มที่เนี่ยผมกล้าพูดเลยว่าเราจะดูการเดินจำนวนของก้าวนะครับการนอนหลับออกซิเจนในเลือดดูเวลาดู message แจ้งเตือนเล็กๆน้อยๆแล้วก็ที่สำคัญบางคนเนี่ยอาจจะใส่ใจในเรื่องของการนอนเป็นอย่างมากนะครับซึ่งนาฬิกาตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์ในด้านเหล่านี้ทั้งหมดเลยนะครับแต่ว่าราคาเนี่ยออกมาได้ย่อมเยามากๆมันจะเป็นยังไงบ้างกับเจ้าตัว Huawei Band เก้า ไปดูกันครับ สวัสดีครับ สวัสดีผมนพ ExtremeIT นะครับ ก็ต้องบอกกันตรงๆนะครับว่ายุคนี้เนี่ย Smart Watch เนี่ยมันมาค่อนข้างแรงมากเลยครับ หรือว่าเจ้าตัว Smart Band เนี่ย แต่หลายๆคนเคยคิดไหมครับว่าเราซื้อนาฬิกา Smart Watch มาเนี่ย เราใช้งานอะไรบ้าง อย่างส่วนตัวผมเนี่ยหลังๆมาผมก็เริ่มปรับเปลี่ยนพฤติกรรมมาใส่พวกนาฬิกา Smart Watch แล้วนะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยผมเอามาดูแค่วันหนึ่งเผาผลาญไปกี่แคลอรี่ นับก้าวเดินเป็นอย่างไร การนอนหลับหลับลึกไหม แล้วก็ที่เหลือก็ดูแจ้งเตือนกับเวลานะครับสุดสุดท้ายแล้วเนี่ยฟังก์ชันที่เราใช้งานเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพที่เขามีมาให้นะครับและการที่จะไปซื้อนาฬิกา smart watch รุ่น top top ราคา สอง สาม สี่หมื่นบาทเนี่ยมันอาจจะดูไม่ค่อยคุ้มค่าสักเท่าไหร่ใช่ไหมครับซึ่งแน่นอนมันก็มีพวกนาฬิกา smart band นะครับออกมาอย่างเช่นเจ้าตัว Huawei Band เก้า นะครับนี่ถือว่าเป็นรุ่นที่ เก้า แล้วราคามิตรภาพราคาไม่แพงเลยนะครับแล้วเขาสามารถตรวจจับค่าต่างๆที่เราต้องการได้ทั้งหมดเลยนะครับอย่างที่ผมได้กล่าวข้างต้นไปแล้วก็รุ่นนี้เนี่ยเขามาพร้อมกับตัว Huawei True Sleep สี่จุดศูนย์ นะครับที่เขาสามารถ detect ได้เลยว่าเราเนี่ยหลับลึกยังไงเราหลับตื้นแค่ไหนหรือแม้แต่กระทั่งเรานอนกรนหรือเปล่าเนี่ยก็สามารถตรวจสอบได้เลยนะครับมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะครับก็อ่ะผมขอพามาดูก่อนเลยนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นตัวสีดำนะครับที่ผมได้รับมาแต่จริงๆแล้วเขาจะมีทั้งหมดสี่สีนะครับจะมีสีดำสีขาวสี lemon yellow แล้วก็สีชมพูนะครับทั้งหมดสี่สีด้วยกันก็หน้าตาเนี่ยดูมินิมอลน่ารักน่ารักนะครับตัวนาฬิกาเนี่ยน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ กรัมเท่านั้นนะครับแล้วก็ในส่วนของความหนาของตัวเครื่องเนี่ยบางมากเพียงแค่ แปดจุดเก้าเก้า มิลลิเมตรเท่านั้นนะครับสามารถใส่ใช้งานได้ค่อนข้างสะดวกมากตัวนี้เนี่ยหน้าจอจะเป็นขนาด หนึ่งจุดสี่เจ็ด นิ้วนะครับแล้วก็มีความละเอียดหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่คูณสามร้อยหกสิบแปด นะครับหน้าจอเนี่ยจะเป็นแบบโค้ง สองจุดห้า ดี เขาสามารถตรวจจับได้ทุกอย่างเลยออกซิเจนในเลือดอัตรา heart rate ของหัวใจนะครับการนอนหลับนะครับโหมดออกกำลังกายร้อยโหมดแบตเตอรี่ใช้งานได้ สิบสี่ วันนะครับซึ่งตัวแบตเตอรี่เนี่ยอันนี้ผมขอบอกเลยว่าใช้งานได้ทนจริง สิบสี่ วันสำหรับการวางทิ้งไว้ standby นะครับแล้วก็ใช้งานจริงๆเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ เก้า วันนะครับหรือถ้าสมมติคุณเปิดฟังก์ชัน Always on Display เนี่ยจะใช้งานได้ทั้งหมด สาม วันด้วยกันแล้วก็การชาร์จแบตเตอรี่ค่อนข้างเร็วมากชาร์จ ห้า นาทีเนี่ยเราสามารถใช้งานต่อได้ สอง วันเลยนะครับหรือถ้าสมมุติคุณอยากจะชาร์จให้มันเต็มเนี่ยใช้เวลาแค่ สี่สิบห้า นาทีก็ชาร์จเต็มแล้วนะครับอันนี้ถือว่าทำออกมาได้รวดเร็วมากสำหรับการชาร์จแบตเตอรี่แล้วก็ในเรื่องของการรองรับอันนี้บอกก่อนหลายๆคนยังมีความสงสัยความเข้าใจผิดอีกว่าเฮ้ยเราใช้โทรศัพท์มือถือยี่ห้อใดก็ตามเนี่ยเราจะต้องใช้นาฬิกา smart watch smart band เนี่ยในยี่ห้อนั้นๆอันนี้ไม่จริงเลยนะครับต่อให้คุณซื้อเจ้าตัว Huawei Band เก้าเนี่ยคุณสามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือที่มันเป็น Android ก็ได้หรือว่าจะเป็นตัว iOS ก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็น โอ เอส ของทาง Huawei เองเนี่ยอันนี้ใช้งานได้ทั้งหมดนะครับเอออันนี้ก็บอกไว้ก่อนเลยเพราะว่าหลายๆคนยังเข้าใจผิดอยู่ ทีนี้ในกล่องมันมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมขอแกะพามาดูกันเลยนะครับ ในกล่องนะครับก็จะมีตัวสายชาร์จหนึ่งเส้นนะครับมีบัตร warranty นะครับแล้วก็คู่มือการใช้งานแล้วก็สุดท้ายนี้ก็จะเป็นนาฬิกาที่ผมใส่อยู่ที่ข้อมือตัวนี้นะครับตัวหน้าจอเนี่ยก็จะมีการ detect นะครับเวลาที่ผมหันหน้าไปทางทิศอื่นเนี่ยหน้าจอมันก็จะดับใช่ไหมครับตอนนี้ก็หน้าจอไม่ได้ติดแต่อย่างใดนะครับเมื่อใดก็ตามทีที่ผมพลิกข้อมือขึ้นมานาฬิกาก็จะติดแบบอัตโนมัตินะครับอันนี้ก็คือมีฟังก์ชัน detect ทั่วไปนะครับซึ่งดีไซน์ของนาฬิกาตัวนี้อันนี้ผมชอบตั้งแต่ในเรื่องของตัวสายรัดแล้วนะครับสายรัดตอนแรกผมได้มาเนี่ยผมใส่เข้าไปผมยังรู้สึกว่าเฮ้ยแล้วมันไม่มีไอ้เข็มขัดรัดสายหรอเขาใช้เป็นวิธีเกี่ยวนะตัวนี้มันจะเป็นข้อเกี่ยวเราสามารถใส่เข้าไปตรงล็อกเสร็จปุ๊บแล้วก็กดปุ๊บแค่นี้มันก็จะล็อกอยู่กับตัวข้อมือของเราแล้วทำให้เราสามารถใส่นาฬิกาได้ค่อนข้างกระชับมากนะครับแล้วก็ใส่ได้แบบง่ายคือใช้มือเดียวอ่ะในการใส่ติดตั้งได้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนขาตัวนี้เราสามารถปรับได้หลายไซส์มากใครที่เป็นข้อมือเล็กข้อมือใหญ่เนี่ยสามารถปรับได้ค่อนข้างกว้างนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนาฬิกากันดีกว่านะครับว่ามีอะไรน่าโดดเด่นสนใจกันบ้างนะครับตัวเรือนเนี่ยเขาจะเป็นขอบสีเงินเงินสวยงามดูหรูหรามินิมอลดีนะครับแล้วก็ในส่วนตัวหน้าปัดของเขาเนี่ยสามารถดาวน์โหลดเปลี่ยนในแอปพลิเคชันของทาง Huawei เองได้นะครับมีมากมายถึง หมื่น กว่าแบบด้วยกันเอออันนี้ถือว่าเยอะมาก แล้วก็โหมดออกกำลังกายของเขานะครับก็จะสามารถใช้งานผ่านตัวนาฬิกาตัวนี้ได้เลยโดยการที่เรากดปุ่มด้านข้างสองครั้งนะครับอันนี้กดหนึ่งครั้งขึ้นมามันก็จะเป็นการติดหน้าจอใช่ไหมกดสองครั้งปุ๊บก็จะมีโหมดต่างๆนะครับโหมดออกกำลังกายอันนี้มีมากกว่า ร้อย แบบด้วยกันนะครับบันทึกการออกกำลังกายสถานะการออกกำลังกายบันทึกกิจกรรมการนอนหลับตัวนี้แหละคือทีเด็ดของเครื่องนะครับอันนี้ผมขอพามาดูในส่วนของตัวโหมดออกกำลังกายแต่ละอย่างก่อนละกันให้ดูคร่าวๆนะครับตัวนี้จะมีการปั่นจักรยานในร่มกลางแจ้งว่ายน้ำกระโดดเชือกอื่นๆอันนี้มีเยอะแยะมากมายนะครับก็ลองไปเล่นได้แต่ตัวนี้ผมขอเน้นอันนี้เลยดีกว่าอันนี้ผมใช้แล้วรู้สึกชอบมากนะครับนั่นก็คือการนอนหลับครับฟังก์ชันการนอนหลับอันนี้ผมลอง test ไปแค่หนึ่งคืนก่อนนะครับเราก็จะเห็นหลายอย่างมากอันนี้เป็นตัวแอปนะครับ Huawei Health นะครับผมก็เขาสามารถดูการเคลื่อนไหวสุขภาพอะไรต่างๆได้ทั้งหมดเลยนะครับมีการเปิดดนตรีเพื่อการนอนหลับตรวจสุขภาพอะไรต่างๆได้แต่เดี๋ยวเราจะมาดูในเรื่องของฟังก์ชันการนอนหลับกันนี่ครับเมื่อคืนนอนหลับไปทั้งหมดหกชั่วโมงห้าสิบเอ็ดนาทีนะครับก็ตอนนี้เรามีการเริ่มนอนนะครับเข้านอนเนี่ยช่วงเวลาประมาณตีสองสี่สิบเจ็ดนาทีนะครับและเราหลับจริงๆเนี่ยในช่วงประมาณตีสามนะครับเจ็ดนาทีเนี่ยมันก็จะมีการบอกไว้หมดเลยนะครับว่านอนหลับสนิทหรือนอนน้อยอันนี้ก็คือนอนหลับไม่ลึกนะครับไปเท่านี้แล้วก็นอนหลับสนิทเนี่ยลึกหรือว่านอนหลับลึกนั่นเองนะครับนอนหลับไปเท่านี้ตื่นตอนเก้าโมงห้าสิบแปดนาทีนี่มีแจ้งไว้หมดเลยนะครับแล้วก็คุณภาพการนอนหลับก็จะมีการบอกไว้เลยนะครับว่าให้คะแนนที่เท่าไหร่เนี่ยการนอนหลับได้คะแนนที่ปานกลางนะนอนหลับสนิทเท่านี้นะนอนน้อยนะเท่านี้นะเนี่ยก็จะมีแจ้งบอกเอาไว้นะครับการนอนกลางคืนหกชั่วโมงห้าสิบเอ็ดเวลาที่อยู่บนเตียงจริงๆเนี่ยเจ็ดชั่วโมงสิบเอ็ดนาทีก็จะมีแจ้งไว้ว่าเป็นค่าที่ดีหรือค่าที่แย่นะครับระยะเวลาตั้งแต่การเข้านอนจนถึงเริ่มหลับเนี่ยใช้เวลาประมาณยี่สิบนาทีนะครับนั่นก็คือในตัวแถบหลอดสีเหลืองตรงนี้แล้วก็ในจำนวนครั้งที่ตื่นนอนอันนี้ถือว่าหลับสนิทมากนะครับก็คือหลับตลอดทั้งคืนไม่มีการตื่นมาเลยแต่ครั้งแม้แต่ครั้งเดียวนะไม่มีการลุกมาเข้าห้องน้ำแล้วก็ประสิทธิภาพการนอนหลับได้ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ถือว่าเป็นคุณภาพในการหลับที่ดีนะครับแล้วก็เสียงที่แนะนำคิดดูครับเรานอนกรนแบบไหน มันก็จะมีบันทึกไว้นะครับ อันนี้เรามีการนอนกรนตอนตีห้าห้าสิบเก้านะครับ เป็นการกรนระยะเวลาทั้งหมด ห้าสิบหก วินาที ก็จะมีการบันทึกเสียงที่เรากรนเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ละเมอ ถ้าสมมติเราเผลอละเมอ เผลอพูดอะไรต่างๆเงี้ย มันก็จะมีการบันทึกเสียงให้ด้วยนะ อันนี้แอบตกใจเหมือนกัน คือนอกจากการบันทึกเสียงกรนน่ะ การละเมอยังมีการบันทึกเอาไว้อยู่นะครับ แล้วก็วัดในเรื่องของเสียงรอบข้างเดซิเบลตัวนี้ก็จะมีการวัดไว้เลยว่า เสียงรอบข้างเนี่ยมันจะอยู่ในช่วงประมาณ สี่สิบ เดซิเบล ไม่เกิน ห้าสิบ เดซิเบลนะครับ พื้นที่รอบข้างตรงนี้ก็จะมีแจ้งเตือนบอกเอาไว้ทั้งหมดนะครับ ซึ่งการใช้งานฟังก์ชันตัวนี้นะครับ ก็ให้หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมานะครับ แล้วก็เข้าไปที่แอป Huawei Health นะครับ แล้วก็เข้าไปที่การนอนหลับนะครับ ตรงนี้เลย แล้วก็จะเห็นคำว่าบันทึกการนอนหลับนะครับ ให้กดเข้าไปปั๊บ เสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะสามารถตั้งได้นะครับว่าให้นาฬิกาปลุกกี่โมงนะครับ ปลุก เจ็ดโมงครึ่ง แปดโมงครึ่ง อันนี้เซตได้นะครับ เราจะเข้านอนตอนกี่โมง เราก็ตั้งเวลาไว้ อันนี้เราตั้งไว้เข้านอนตอนห้าทุ่มให้ตื่นตอนเจ็ดโมงนะครับ มันก็จะมีการแจ้งเตือนว่าตอนนี้เราควรที่จะต้องนอนแล้วนะ แล้วพอเรานอนจริงปุ๊บ มันก็จะมีนาฬิกาปลุกบอกมาให้นะว่าเราควรต้องตื่นตอนกี่โมงกี่โมงนะครับ ซึ่งตรงนี้เราสามารถเลือกเพลงได้ด้วยนะ เพลงการนอนหลับมันก็จะมีการเปิดคลอเปิดกล่อมอะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถได้นะครับ สามารถตั้งให้มันเล่นได้ แล้วก็หลังจากที่เราเซตตั้งค่าทั้งหมดเสร็จแล้วเนี่ยให้กดเริ่มต้นครับ พอกดเริ่มต้นเสร็จปุ๊บเขาจะมีการบอกว่าวางโทรศัพท์ให้ห่างจากศีรษะของคุณไม่เกิน ห้าสิบ เซน ที่เขาต้องให้วางโทรศัพท์เนี่ยห่างจากศีรษะไม่เกิน ห้าสิบ เซน เพราะว่าเขาจะใช้ตัวไมโครโฟนนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยตัวโทรศัพท์มือถือของผมมันจะมีการเปิดไมโครโฟนขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วมันจะมีการตรวจสภาวะเสียงรอบข้างว่าตอนนี้เสียงมันกี่เดซิเบล มีการดังอะไรหรือเปล่า ซึ่งถ้าสมมติมันไม่มีอาการดังอะไรเลยเนี่ยกราฟตอนที่นอนอย่างเมื่อคืนที่ผมนอนไปเนี่ยก็จะเห็นว่ามันนิ่งเงียบสนิท สี่สิบ กว่าเดซิเบล แต่ถ้าสมมติตอนกลางคืนมีเด็กแว้นแว้นผ่านอะไรเงี้ยตอนกี่โมงมันก็จะมีแจ้งบอกเอาไว้เลยนะครับว่ามีความดังกี่เดซิเบล พออันนี้สมมติเราตื่นแล้วเราก็แตะค้างเพื่อหยุดนะครับแค่นี้เองมันก็จะเป็นการสรุปการนอนของเราให้ แต่ว่าอันนี้เราต้องนอนหลับไม่น้อยกว่า สิบ นาทีนะครับมันถึงจะสามารถสร้างรายงานได้ อันนี้ผมแค่ลองตัวอย่างวิธีการใช้งานให้ดูคร่าวๆครับ ซึ่งตรงนี้หลายคนก็จะถามว่าเฮ้ยแล้วทำไมเราจะต้องมานั่งใส่นาฬิกา เพื่อดูการนอนหลับอะไรต่างๆ ดูว่าเรากรนไหมอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ผมบอกก่อนเลยนะครับว่ามันจะมีในเรื่องของตัวโรคที่แบบว่าหยุดหายใจขณะนอนหลับ อันนี้มีหลายคนมากนะครับ บางคนเนี่ยเคยแบบหยุดแล้วก็ไหลตายไปเลยก็มีเหมือนกันนะครับ หรือว่าบางคนเนี่ยหยุดหายใจบ่อยๆนะครับ มันจะทำให้สมองออกซิเจนในสมองของเราเนี่ยพักผ่อนได้ไม่เพียงพอ แล้วก็ขาดออกซิเจน แล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าตื่นขึ้นมาไม่สดชื่นได้นะครับ ตัวนี้มันสามารถแสดงผลการทดสอบเพื่อที่ให้เราไปพบแพทย์ได้ทันนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมบอกก่อนนะครับว่ามันจะมีโรคโรคหนึ่งนะครับ ซึ่งมันเป็นตัว โอ เอส เอ หรือว่าอาจจะเกิดโรคหลอดเลือดในสมองได้นะครับ ซึ่งถ้าสมมติคุณได้ติดตามสุขภาพอย่างนี้เนี่ย มันก็จะช่วย detect สุขภาพของคุณว่าเฮ้ยตอนนี้ร่างกายคุณปกตินะ ช่วงนี้คุณนอนหลับแบบไม่ดีเลยนะ มีการหยุดหายใจก็รีบไปพบหมอนะครับ อันนี้ถือว่าดีมากช่วยดูแลสุขภาพในราคาแบบไม่แพงอ่ะ ผมบอกเลยว่าคุ้มมากๆ ซึ่งนอกเหนือจากการนอนหลับนะครับ นาฬิกาตัวนี้ก็มีเซ็นเซอร์พื้นฐานที่พวก smart watch หรือว่า smart band เนี่ยเขามีให้มานะครับ ก็ผมขอขึ้นชื่อเซ็นเซอร์ตรงนี้เลยละกัน มันมีเยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก gyro เอยเซ็นเซอร์วัดความเครียด เซ็นเซอร์วัด ออกซิเจนในเลือดอะไรต่างๆเนี่ยมีมาให้ตามนี้เลยนะครับ ซึ่งเขามี เก้า แกนด้วยกันนะครับ ถามว่ามันวัดอะไรได้บ้างผมขอแบบพูดภาษาคนเร็วๆ อ่านในแอปพลิเคชันละกันนะครับ ก็มีวัด heart rate ได้นะครับ วัดบันทึกการออกกำลังกายได้ แต่ว่านาฬิกาตัวนี้เนี่ยเขาจะไม่ได้มี จี พี เอส นะครับ อย่างอันนี้ผมไปออกกำลังกายมาเนี่ยมันจะมีบันทึกใช่ไหมการจัดการน้ำหนักสามารถดูได้นะครับ ระดับความเครียด ความดันโลหิตนะครับ แล้วก็ เอส พี โอ ทู ออกซิเจนในเลือดตัวนี้ก็สามารถดูได้ อันนี้ก็มีการวัดเอาไว้นะครับ ซึ่งการออกกำลังกายอันเนี้ยผมมีได้ไปลองปั่นจักรยานมานะครับ ตอนประมาณเกือบเกือบสี่ทุ่มเนาะ ไปปั่นมาทั้งหมด หก กิโลนะครับ นี่ก็จะมีการบอกเลยใช้เวลาไป ยี่สิบเอ็ด นาทีนะครับ ซึ่งตอนที่เราปั่นเนี่ยอ่าเราไปปั่นตรงไหนวนแบบไหนอะไรบ้างเนี่ย มันก็จะบันทึกผ่านในส่วนของตัวโทรศัพท์มือถือตรงนี้นะครับ ความเร็วเฉลี่ยแคลอรี่เท่าไหร่นะครับ ปั่นความเร็วยังไงแผนภูมิอัตราการเต้น heart rate ของหัวใจก็จะมีบอกเอาไว้หมดนะครับ แล้วก็จะเผาผลาญได้กี่แคลอรี่ในโซนไหนอะไรต่างๆเนี่ยก็จะมีแจ้งเอาไว้ อย่างที่ผมบอกไปนาฬิกา smart band สมัยนี้เนี่ยมันค่อนข้างวัดค่าได้ละเอียดมาก แล้วก็ใส่ใจในเรื่องของสุขภาพนะครับ อย่างสมัยก่อนเนี่ยผมก็ไม่ค่อยชอบใส่พวกนาฬิกา smart watch นะ แต่ถ้าใครได้เห็นผมหลังๆมาเนี่ยผมก็จะเริ่มใส่พวก smart watch บ่อยมากยิ่งขึ้น เพราะว่าอายุเริ่มเยอะแล้วไง เราก็เริ่มต้องมอนิเตอร์สุขภาพเราตลอดเวลานะครับ พวกนี้ก็ช่วยได้แล้วก็นาฬิกาตัวนี้เนี่ยราคาไม่แพงเลย สามารถใส่ได้แบบสบายๆ น้ำหนักค่อนข้างเบานะครับ สิบสี่ กรัมเท่านั้น สามารถใส่นอนได้แบบสบายๆนะครับ เพราะว่านาฬิกาตัวนี้เรือนมันค่อนข้างเล็กหน้าจอมันแค่ หนึ่งจุดสี่เจ็ด นิ้วนะครับ มันไม่เหมือนกับพวกนาฬิกา smart watch บางเรือนเนี่ยเรือนใหญ่มากนะครับทำให้เวลาเรานอนเนี่ยเรารู้สึกแบบ มันติดอะมันติดนาฬิกาเออมันรู้สึกนอนไม่สบายแต่ตัวเนี้ยใส่หลับได้สบายๆเลยก็ลองดูแล้วกันนะครับ กับเจ้าตัว Huawei Band เก้า ตัวนี้สำหรับวันนี้เนี่ยทางผมนบ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อนรอบหน้าผมจะมีของเล่น gadget อะไรมารีวิวอีกเนี่ยรอติดตามกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ